สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมารีวิวสว่านสามตัวนะครับ มีของแท้อยู่หนึ่งตัว ทำไมมันต้องเป็นของแท้ด้วย <laughs> เป็นยี่ห้อดังก็ได้เป็นของแท้นะครับสามตัวนี้พอดีวันนี้มาทำงานบ้านเพื่อนครับก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ โดยเราจะมี สิ่งที่จะมาเปรียบเทียบก็คืออ่าเป็นการ หมุนสกรูนะครับ น็อตหัว แฉกนะครับแล้วก็สกรู อ่าน็อต อ่า ยึดหลังคาเหล็กนะครับโดยใช้บล็อกนะครับโดยใช้บล็อกในการ ยิงนะครับ แต่ละตัวนะครับ อ่าแล้วก็ดอกสว่านนะครับซึ่งเราจะใช้แต่ละตัวในการเปรียบเทียบก็คือคนละดอกกันเลยนะครับจะได้เปรียบเทียบว่ามันคมแค่ไหนนะครับ อ่ามีสว่านสามตัวนะครับตัวแรกนะครับmakitaนะครับ makita ตัวนี้เป็นmakitaนะครับ น้ำหนัก โอเคครับ เยี่ยมมากนะครับ หลังจากที่เคยสัมผัส สว่านสองตัวนี้มาแล้วมันได้จับดูmakitaนะครับก็รู้สึกชอบมากนะครับครับรอบนะครับรอบของmakitaนะครับจะอยู่ สูงสุดก็คือ หกพัน ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ต่อไปนะครับตัว เอส ที อาร์ นะครับที่ผมรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้ เปรียบเทียบนะครับ จะตัวเล็กกว่ามากนะครับแบตmakitaจะก้อนใหญ่กว่าแน่นอนครับตัวนี้ก็จะรองลงมานะครับ ตัวนี้รอบจะอยู่ที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ รอบนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าค่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็ไปลองศึกษาข้อมูลดูนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ศึกษานะครับแต่ดูตัวเลขคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สามระบบเช่นเดียวกันนะครับ เจาะ หมุนน็อตสกรูทั่วไปนะครับสว่านนะครับแล้วก็ ระบบกระแทกนะครับสามระบบ นะครับแล้วก็มีความแรง ระดับหนึ่งระดับสองเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสามระดับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีความแรงระดับหนึ่งระดับสองนะครับ ตัวที่สามครับเพื่อนๆตัวนี้เพิ่งถอยมานะครับ อ่า ของ Enso นะครับ ตัวนี้ รอบจะอยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อย รอบนะครับ น้ำหนัก ตัวก็ จะหนักกว่านะครับเทียบเท่ากับmakitaนะครับเท่าเท่ากันนะครับ แบต นะครับ ลักษณะแบตจะเหมือนกันทั้งสามรุ่นนะครับ แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ขั้วแบตนะครับเพื่อนๆขั้วแบต ตัวนี้นะครับ ขั้วแบตจะเป็น สามขั้วนะครับตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะครับแล้วก็จะเป็นขั้วล็อกแบบตัว ที นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ จะเป็นขั้วล็อกแบบคว่ำนะครับจะสามขั้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวล็อกตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆ ขนาด ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากัน นะครับ ไม่เท่ากัน ที่ชาร์จแบต จุดเดียวกันนะครับ ดูของกีตาร์ครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับตัวนี้จะเป็นขั้ว มีหลายขั้วนะครับ มีทั้งหมดห้า ห้าขั้วล็อกนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของเขานะครับ โลโก้ของเขา ด้านล่างของแบตก็จะมีโลโก้ ต่างนะครับแนะนำวิธีการใช้งานส่วนพวกนี้จะไม่มีนะครับ จะไม่มี นะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อนครับ ของ Enso นะครับจะมีอยู่สองระบบนะครับ เป็นระบบ กระแทกและ นะครับและระบบเจาะนะครับสองอย่างนะครับ Enso ตัวนี้ก็จะเป็นสว่านอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ ใช้งานมานะครับลองใช้งานของเพื่อนมาแล้วนะครับก็เลยแนะนำให้น้องชายซื้อนะครับ มันเป็นระบบกระแทกที่ดีมากครับ นะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับแล้วก็ การเจาะก็ใช้ได้นะครับ ราคานะครับก็ ตัวนี้ก็หลักพันหลักพันนะครับตัวนี้ก็จะ สูงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับคิดว่านะครับก็เพื่อนๆก็ไปลอง search หาดูราคาของแท้ดูนะครับเอ้ามารีวิวกันเลยครับ ครับผมเพื่อนต่อไปเป็นการรีวิวนะครับอ่าการใส่หัวน็อตนะครับก็คือเราต้องใช้มือในการล็อก แล้วก็ปรับขั้วมา ให้มันเป็นการหมุนเข้านะครับก็จับให้แน่นนะครับ อ่าก็กดนะครับ สว่านทั้งสามตัวนี้จะใช้ลักษณะการล็อกหัวเช่นเดียวกันครับก็เอาให้แน่นนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ใช้มานะครับเวลาที่ หมุนหัวน็อตไม่หัวไม่แน่นมันจะคลายตลอดนะครับเพื่อนตัวนี้ข้อเสียของมันนะครับ อ่าจะทดลอง การหมุนสกรูก่อนนะครับโดยเราจะจับเวลานะครับ ในการ เจาะนะครับ
เฮ็ดจั่งใดล่ะวะเอ้าหนึ่ง
อ่า
สอง สาม
นี่กี่วินาทีครับ
ประมาณประมาณสิบวิ
อ่าประมาณ
เมื่อกี้กดช้า
เมื่อกี้กดช้า นะครับอ้าว
ประมาณประมาณสิบวิ
ประมาณสิบวินาทีนะครับเมื่อกี้ ต่อไปนะครับ เอาของ Enso มาก่อนนะครับ Enso ก็ล็อก โอ้ แข็งแรง พร้อมนะครับ
นะ หนึ่งสองสาม
ไป แรงกดเท่าๆกันนะครับ
เมื่อกี้ประมาณแปดวิครับ
อ่านี่ประมาณแปดวินาทีนะครับ
เรากดช้าอยู่เดี๋ยวค่อยดูในวิดีโอมันจะแคปได้อยู่
อ่า
สุดท้าย ลองดูครับของแพง
แท้นะครับของแท้ ครับ
หนึ่งสองสาม โอ้เมื่อกี้ประมาณห้าวิ
อ่าไปดูอ้าวผ่านมาแล้วครับสำหรับหัวน็อตสามตัวนะครับต่อไป มาดูสกรู สำหรับยิงหลังคาเหล็กนะครับอ่าใช้บล็อกเข้าไปนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ พร้อมนะครับ
หนึ่งสองสาม ประมาณเจ็ดวิ
นะครับmakita ไปอินโซดูนะครับ
หนึ่งสองสาม ตัวนี้ประมาณแปดวิครึ่งนี่แหละ กดช้า
สุดท้ายครับ เอช ที อาร์ ขวัญใจของชาว DIY
สองสาม โอ้ตอนนี้สิบสามวิ
อ่าก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ทั้งสามตัวนะครับในการ ใช้งานเกี่ยวกับการหมุนสกรูนะครับ อ่าเพื่อนๆก็มีงบประมาณเท่าไหร่นะครับในกระเป๋า <laughs> ก็ไป เลือกซื้อ
เอารู้ราคาสิอันนี้เท่าไหร่
อ่าอันนี้ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาท
อันนี้
อันนี้ประมาณ พัน
พันห้า
ห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็ประมาณ น่าจะ ห้าหกพันนะครับ ตรงนี้ก็ไปเลือกชมกันได้ตามงบประมาณของเพื่อนนะครับ
ใช้ดีทุกอัน
ใช้ดีทุกอันอ่ะเหลืออย่างหนึ่งครับ เจาะนะครับ โดยใช้ดอกสว่าน คนละดอกกันนะครับ แถมแถมครับคลิปนี้แถม ดอกสว่านนะครับ
เจาะไม้เหรอ
อ่าเจาะเหล็กนี่แหละครับผม อ่า เอส ที อาร์ ก่อนก็แล้วกันนะครับ
บ่ายสาม
อ่าคนละรูนะครับ เอส ที อาร์ ก่อน
จับเวลาไหม
ครับเวลาเหมือนกันนะครับ
หนึ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อน อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่า เปลี่ยนดอกนะครับเปลี่ยนดอก
แปดวิ
อ่า เปลี่ยนดอกนะครับ ตัวนี้ใช้แล้วเอาออกไว้นะครับ นี่คือซื้อมาใหม่ๆสดๆนะครับ อ่าเอนโซครับเอนโซ การเจาะของเอนโซ เอนโซนี่แรงดีครับ
หนึ่งสองสาม อ๋ออันนี้แพ้วะ
สึกจะยาวเถอะ
<laughs> มันยาวหัวมันยาว
ครับ ดอกใหม่นะครับ ขวัญใจ ชาวเจาะ
หนึ่งสองสาม
ตัวนี้เสียงจะเบากว่าครับ
เนาะ
เสียงจะนิ่มแล้วก็นิ่ง
เสียงบอลนิ่มเลย
อ่าโอเคครับเพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับ ลักษณะการใช้งานและความถนัดของแต่ละคนนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนก็ไปเลือกชม เลือกใช้ดูนะครับแล้วแต่งบประมาณในกระเป๋าของเราด้วย นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้วยว่าอยากให้เรา แนะนำหรือรีวิวอะไรนะครับถ้ามีเราก็จะมาให้ดูนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ได้ดูครับผมโอเคครับจบคลิปครับ